เอาไปดูเรื่องนี้นะครับแม่ศรีสุวรรณจันทา
ค่ะ จันยา
แม่ผมเรียกจันทา ไม่เรียกจันยาแล้วศรีสุวรรณจันทาแล้วฮะ
ค่ะ
บิ๊กป้อมสอกเกมใช้มูลนิธิป่ารอยต่อรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคศรีสุวรรณเตรียมยื่นแม่เนื้อข่าวมันยังไงครับพาดหัวมันดูเดือดจริงๆนะ
คือวันนี้เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยนายศรีสุวรรณจันยาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ครับผม
นะคะออกมาเปิดเผยบอกว่าตามที่แกนนำของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นทั้งนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะนายสมศักดิ์เทพสุทินนายสันติพร้อมพัฒน์นายณัฐพลทีพสุวรรณนายพุทธิพงษ์ปุณกันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านายอนุชานาคาสายนายสุชาติชมกลิ่นและยังมีนายไพบูลย์นิติตะวันและยังมีนางนฤมลพินโยสินวัฒน์
อ๋อเหรอไปด้วยเหรอ
นะโฆษกรัฐบาล
อ้าวต่อ
เมื่อก่อนนี้เดินตามลุงตู่เดี๋ยวนี้เดินตามลุงป้อมแล้ว
เอากับเขาก็คงรู้กันนะ
นะ เขาบอกว่าได้เริ่มตัวการเดินทางไปเทียบเชิญ
อืม
นะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคโดยพลเอกประวิตรเนี่ยได้ตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาไหนว่าบอกไม่รับไง
โดยใช้อาคาร อันนั้นเมื่อ
เอาทีแรกบอกไม่รับไง
วันซืนไงไม่รู้
เอา แล้วอย่างนี้จะไปยังไงอะครับจะเชื่อกันยังไงล่ะครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้แล้วไม่รับ แล้วเดี๋ยวใครไปถามอีกก็หัวร้อนอีกอะลุงอะ โอ้ยังไงกันเนี่ย
นะเขาบอกว่าโดยใช้อาคารสำนักงานและห้องประชุมของมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัด
อืม
ซึ่งเขามีวัตถุประสงค์ทางด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยมีพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นประธานมูลนิธิอยู่ตอนนี้
อืม
แต่กลับมีการใช้สถานที่ของมูลนิธิมาเจรจาความและดำเนินกิจกรรมทางการเมืองดังกล่าวและหลายต่อหลายครั้งในการใช้สถานที่ดังกล่าวเจรจาความทางการเมืองหรือกิจกรรมทางการเมืองซึ่งตกเป็นข่าวในสื่อสารมวลชนมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
เป็นที่น่าสงสัยถือว่าเป็นการขัดต่อข้อบังคับของมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัด
อืม
ในข้อที่ 2.7 ว่าด้วยวัตถุประสงค์ของมูลนิธิที่กำหนดว่าไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด
เอาในเข้าข่ายเลยเนี่ย
ตามที่นายทะเบียนมูลนิธิกรุงเทพปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศไว้เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปี 59 หรือไม่ อีกทั้งสำนักงานของมูลนิธิก็ตั้งอยู่หน้าบ้านพักสวัสดิการทบ
อ้าวในร1รอพหลโยธินซอย8ถนนพหลโยธินแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ของกองทัพเป็นพื้นที่ทางราชการ
ใช่
อ้าวไปกันอีกอ้าว
เป็นการขัดหรือแย้งต่อพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมปี
เอา
51และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2และฉบับที่3และเข้าข่ายความผิดตามระเบียบกลาโหมว่าด้วยประมวลจริยธรรมนะ2551ข้อ
อ้าว
5.5 ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อนด้วยหรือไม่
มีสิทธิ์นะฮะเพราะว่าใช้สถานที่ราชการพูดง่ายๆ
แล้วบอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็คือคุณศรีสุวรรณนี่แหละจึงขอเรียกร้องไปยังปลัดกระทรวงมหาดไทย ในฐานะนายทะเบียนมูลนิธิตามกฎหมายและปปช.ให้ตรวจสอบกระทำดังกล่าวของมูลนิธิ
อ๋อ
อนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัดว่าเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับที่ห้ามเกี่ยวข้องกับการเมืองและผิดกฎหมายฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมหรือไม่เพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานของมูลนิธิต่างๆทั่วประเทศ
ไม่ก็อย่างนี้ไม่ได้ต้องให้ความเป็นธรรมครับเพราะผมไม่รู้
ถ้าร้องไปปปช.ก็
ผมไม่รู้ ถ้าผมเป็นนะลุงป้อมผมบอกผมไม่รู้ว่าเขามากันเอง หนูไม่รู้
โอ้
เขาเปล่านะหนูเปล่านะเขามาเองหนูเปล่าจวนหนาเขามาเอง
ตอบเหมือน ตอบ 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 ตอบเหมือนอยู่ในใจลุงเลยเขามากันเอง
อ้าวก็ใช่ดิตอบได้ เคยฟังเพลงพุ่มพวงไหมฮะ อย่ามาฟ้องลิขสิทธิ์นะ
เพลงไหนอ่ะ เออ
หนูเปล่านะเข้ามาเองผมเปล่าชวนนะเข้ามาเอง
เออ เออ
เห็นไหมเรายิ้มกันนะแก้มปีเลยนะ
น่าจะใช่นะ
ระวังหกล้มนะ
สุดท้ายไปถึงลุงป้อมไปบอกปปช.ว่าก็เขามากันเองอ่ะเฮ้ยปปช.ก็บอกโอเค
โอเคถ้ามากันเองก็แล้วไป
ปปช.รีบบอกเลย
ไม่มีอะไร
ปปช.รับไม้ต่อ
ย่อศรีสุวรรณ
โอเค เขามากันเอง
ศรีสุวรรณจะไปฟ้องหาพระแสงของเงาอะไรอย่าเล่นละคร มันไปไม่ได้แล้วก็ผมยังรู้เลยว่าผมนั่งอยู่เฉยๆหนูเปล่านาเขามาเองหนูเปล่าชวนหนาเขามาเอง
แต่จะเป็นศรีสุวรรณไปร้องเนี่ยอย่างน้อยให้ประชาชนก็ได้รับรู้รับทราบนะ
บ้าโถ
ว่า มูลนิธิป่ารอยต่อเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองแต่
ศรีสุวรรณไปร้องเรื่องการใช้งบดีกว่ามั้ง
คนที่เป็นประธานมูลนิธิป่ารอยต่อเนี่ยเขาก็เล่นการเมืองเต็มตัวแล้วเพราะลุงป้อมเนี่ย
แล้วเป็นหัวหน้าพรรคด้วย
ตอนนี้เริ่มต้นมาจากชีวิตของคสช.ต่อยอดมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเรียบร้อยเพราะนั้นคนที่เป็นหัวหน้ามูลนิธิป่ารอยต่อ
แล้วคิด
จะบอกว่าไม่การเมืองได้ยังไง
แล้วคิดได้ยังไงแล้วคุณรู้ตัวได้ไงถ้าผมนั่งอยู่ที่ในรอหนึ่ง
ฮะ
ตรงข้างช่องห้าคุณรู้ได้ยังไง
อ๋อ
ว่าผมอยู่เห็นไหมล่ะผมเนี่ยบริสุทธิ์ เพราะผมนั่งอยู่ของผมเฉยๆแล้วก็เอาเทียบมา
บริสุทธิ์
ผมเปล่านะเขามาเองนะเขาขนกันมาเลยนะ
อ๋อ เดี๋ยวถ้าปปช.ถามก็จะตอบว่าไม่รู้
เอาแล้วที่จับมือกันเนี่ยรู้ตัวแล้วยังว่าโอเคไหมอันนั้นก็บังคับผมจับมือเขาก็มาแล้วก็แล้วกันสิ
ก็เขาถ่ายรูปอ่ะ
ต้องยินดีต้อนรับดิ
ก็เขาถ่ายรูปผมจะไปรู้ได้ยังไง
คุณศรีสุวรรณไม่ไหวนะคุณมาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่รู้
คุณไปทำได้ยังไงผมอยู่ของผมอยู่ดีๆแล้วเขาก็มากันเอง
ฮะ
แล้วผมก็ไม่รู้หลายวันผมก็บอกแล้วว่าผมไม่รับ
ไอ้คำว่ามากันเองเนี่ยถ้าพี่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า
ไม่ก็มากันเองไง
เผือก
เผือกมาเองทะลึ่งกันมาแล้วผมยังไงแหมมาเชิญอย่างนี้ผมก็ต้องรับสิครับเราก็ต้องต้อนรับขับสู้แหมเขามามีใครบ้างมีทั้งรัฐมนตรี
ฮ่า
มีทั้งโฆษก
ฮ่า
รัฐมนตรีมาตั้งแต่ทุกคน
ฮ่า
จะไปปล่อยเขาไงมาเห็นไหมแล้วผมไม่รู้
รัฐมนตรีตั้งกี่คนเนี่ย
ตั้งทุกแต่โอ้โห5 คนน่ะ
กี่คนนะพี่ชายลองนับเนี่ย 1 2
1 2 3
4แล้ว
4 5 6 คน เห็นไหมเล่าแล้วอย่างนี้นะแม่ผมจะไปรู้ได้ไง
แล้วคนที่ยืนตัวกลางกลมๆเนี่ยสั้นๆนั่นก็รองนายกด้วย
ยอลองนั่นกันแหละ กับตัวท่านนั่นแหละที่นั่งอยู่อ่ะ
แล้วจะไม่รู้ได้ยังไง
ไม่รู้ก็เหมือนกับเด็กพลังประชารัฐเขาออกมาป้องบิ๊กป้อมเลยว่าไม่รู้เรื่อง
ถ้าเป็น ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า
อะไรฮะ
รู้ทั้งรู้
อ่ะแต่ผมว่าเขาไม่รู้นะ
หรือเปล่า
ไม่ผมว่าไม่รู้นะ
ไม่พี่ชัด
เพราะเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยด้วยความสัตย์ซื่อเลยนะ
ไม่แต่ว่า ข่าวแบบนี้
ผมดูว่าไม่รู้
ถามว่าข่าวแบบเนี้ย คุณว่าประชาชนโง่ๆ
ก็นี่แหละผมดูอย่างโง่ๆเนี่ยแหละ
แล้วถามว่าช่วงโควิดประชาชนยังไงก็กินข้าวนะพี่ชัด
ก็ใช่ไงแต่พี่เนี่ยดูแบบคนโง่เลยว่าไม่รู้
อ๋อดูแบบคนโง่
เอ
ยอมโง่ว่างั้นเถอะ
อมันไม่จะไปรู้ได้ยังไงเราก็โธ่
อ๋อเขาบอกว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้
ก็ตอนข่าวก่อนไปว่าบอกว่าเสียหายหมดก็บอกแล้วว่าผมมาบริสุทธิ์นาฬิกายืมเพื่อนมาก็คืนเขาแล้ว
อ๋อทั้งที่เขาตายแล้วเนี่ยนะ
คืนแล้วก็จบ อ่ะเหมือนกับอะไร
แล้วคืนถูกอะยืมมาไม่รู้กี่สิบปีเนี่ย
เหมือนกับบุกรุกป่าเนี่ยก็พูดกันอยู่นั่นนะพูดไปแล้วก็บอกเขาเอามาคืนแล้วก็จบกันไปก็บุกรุกมาได้ไปกี่ร้อยล้านจังมัน บ้านเรามันต้องเอาใจคนพวกนี้ไว้
อ๋อ อื
ใช่ไหม
ม อ่า
คนอื่นจับไปหมด
เออ
ใครทำผิดจับไปหมดคนเห็นต่างจับหมด
เออ อ๋อ
เข้าใจยัง
เออเก็ต
ผมถึงก็แกล้งโง่
รู้
เออ